ครับวันนี้ขอนำเสนอนะครับ ชุดตกหมึกนะครับ จากค่ายอีกะค่าย Fox Reel นะครับ คันตัวนี้ที่ผมถือนะครับ จะเป็นคันอีกะนะครับ รุ่น eureka นะครับ ตัวนี้ weight นะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ น้ำหนักเหยื่อจะอยู่ที่ สามถึงสิบห้า กรัมนะครับ ตัวนี้มีอ่าคันรุ่นนี้นะครับ จะมีตัวเกี่ยวเหยื่อให้นะครับ มีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีแดงนะครับ สีฟ้าแล้วก็สีส้มนะครับ ส่วนปลายนะครับ ตามสีตามโคนเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นปลาย solid นะครับ ตัวนี้เป็นปลาย solid นะครับ เป็น blank กาไฟนะครับ ตัวนี้ด้ามยาง อี วี เอ นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ประกบกับรอก Fox Snow นะครับ ตัวนี้ Fox Reel รุ่น Snow นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแขนคู่นะครับ แล้วก็ในกล่องจะมีเป็นแขนเดี่ยวให้ลูกค้าด้วยนะครับ รอบจะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้รอบจะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่าลูกปืนจะอยู่ที่สี่บวกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ มีกันน้ำสามจุดนะครับ อ่ากันหนึ่งจุดนะครับสองจุดแล้วก็สามจุดนะครับ ตัวนี้นะครับ กันน้ำสามจุดนะครับ แล้วก็ จะมาเป็นเซตนะครับ ผมจะจัดเป็นเซตให้นะครับ มาคู่กับสาย Fox Snow นะครับ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแปดปอนด์นะครับถักแปดนะครับ ตัวนี้สายหน้านะครับ สายหน้าเป็น fluoro line นะครับ Eagle Strong นะครับ ตัวนี้ ความยาวอยู่ที่สิบเมตรนะครับ เป็น fluoro line ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับเหยื่อนะครับ เหยื่อของเราจะเป็นอีกะนะครับ จะเป็นอีกะ เอส เอส นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นสองจุดอ่าสองจุดสองนะครับ สองจุดห้านะครับ แล้วก็สามจุดศูนย์นะครับ แล้วก็ตะกั่วหัวจิกนะครับเพิ่มเพิ่มน้ำหนักให้กับโยนะครับ โยตกหมึกนะครับ เซตเซตนี้นะครับ อ่ามีอ่าฟุกกาของเรานะครับ จะมีสองไซส์นะครับ มีไซส์ S กับไซส์ M นะครับครอบชบาโยนะครับ ตัวนี้ อ่าครอบชบาโยนะครับ หนึ่งหนึ่งพวงนะครับหนึ่งหนึ่งพวงจะมีห้าห้าตัวนะครับ เซตนี้นะครับ ที่ผมเสนอมานะครับ งบไม่เกินสองพันนะครับ งบไม่เกินสองพันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามร้านค้าใกล้เคียงได้เลยนะครับ สินค้าของเรามีวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับ ขอบคุณครับ